วันนี้เราเปลี่ยนเส้นทางใหม่นะครับ วันนี้วันเสาร์ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องลุงสิน ชาแนล ครับ ช่อง YouTube แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆ ครีเอเตอร์ <coughs> ทางช่องน้ำโขงเมืองนคร สวัสดีเช้าวันแห่งความหวังครับวันนี้วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ วันแห่งความหวังของใครๆหลายคนครับของเราทุกคน วันนี้อาจจะมีเศรษฐีคนใหม่ของเมืองไทยขึ้นมาครับ วันนี้วันเสาร์ครับ เส้นทางสุขสวัสดิ์ ซอยยี่สิบหก ซอยกาญจนกุญชร รู้สึกว่าวันนี้จะโล่งครับ วันเสาร์ เพราะว่าโรงเรียนหยุด <coughs> วันนี้เราเปลี่ยนเส้นทางครับ ไม่เข้าซอย ไม่ไปซอยยอดวีรบุรุษ เรามาซอยกาญจนกุญชรแทน ทางนี้ก็จะใกล้หน่อยครับ ไม่ต้องอ้อม แต่ว่าการจราจรมันค่อนข้างจะ ติดขัด ยิ่งจะเป็นตอนเย็นพรุ่งนี้นะครับ สี่ห้าโมงอย่าได้มาเด็ดขาดนะครับ กล้องผมก็โยกไปโยกมานะ รถมันสายไปแต่ ในมันจะมีตลาดนัดตรงนี้ครับตลาดนัดตลาดนัดใหญ่มากวันนี้พรุ่งนี้ เรียกตลาดนัดถอรอ รถจะติดยาวเลย วันนี้ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีครับ ขอให้ร่ำรวยหวยเบอร์ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนนะครับ ใครที่เข้ามาดูช่องลุงสิน ชาแนล แล้วก็ช่องน้ำโขงเมืองนคร <coughs> ขอให้ทุกท่านโชคดี ได้จับได้หยิบเงินก้อนโต เวลานี้เศรษฐกิจไม่ดีใครๆก็ หวังพึ่ง ทางนี้ครับ เศรษฐกิจกำลังจะ ฟื้นตัวหรือไม่ก็ไม่รู้ ไม่อาจทราบได้ เพราะว่าบ้านเราเมืองเราพอมันจะฟื้นตัวหน่อยก็มีคนขวางไม่อยากให้เศรษฐกิจเจริญรุ่งเรือง ไม่อยากให้คนจนลืมตาอ้าปากได้ มันเป็นนิสัยของคนไทย ขี้อิจฉาริษยา นะครับ เรา มี หน้าที่ทำงานก็ทำงานไปครับ หาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เลี้ยงครอบครัว วันนี้ไม่มีประเด็นครับเพราะทุกวันก็พูดไม่มีประเด็นอยู่แล้ว <laughs> พูดไปเรื่อยเปื่อยครับช่องนี้ครับ ไม่มีเนื้อหาสาระ พูดไปเพื่อความสนุกสนานเพื่อความระบาย ระบายความในใจของเจ้าของช่อง <laughs> เออเนาะ วันนี้ก็ นิ่งๆนะครับอากาศนิ่งๆ ค่า พี เอ็ม น่าจะสูงอยู่แล้ววันนี้เพราะว่าไม่มีลมเลย มันก็ขมุกขมัวเหมือนเดิมครับ นั่นแหละ พอหน้าหนาวก็อย่างนี้แหละครับมันก็จะประมาณนี้อากาศ ฝุ่น ค่า พี เอ็ม ก็จะสูงหน่อยหน้าหนาว แล้วมีฝนตกมาหน้าฝนนั่นแหละมันถึงจะปลอดอากาศถึงจะดี นะครับแผงลอตเตอรี่ตอนนี้ก็ เต็มครับขายดีครับวันนี้ลอตเตอรี่ขายดี วันนี้รวยครับวันนี้รวย ขอให้ร่ำให้รวยเด้อแม่ยานางเด้องวดนี้ขอให้ออกสามตัวตรงๆเด้อ ผ่านมาก็ที่ตลาดนัดครับตรงนี้ ตลาดนัดนี่มีทุกวันครับตลาด ผมมาทางนี้ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับนี่ผมวิ่งมาเรื่อยๆครับแค่ยี่สิบ ใช้เวลาประมาณ สี่ห้า นาที วิ่งมาเรื่อยวิ่งถ่ายคลิปมาเรื่อยๆ มีแต่ก่อสร้างก่อสร้างขึ้นมาเยอะเลยนะ วันนี้ไม่มีอะไรจะพูดครับ จะมีแต่อวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดี ร่ำรวยร่ำรวยครับวันนี้ขอให้เป็นเศรษฐีทุกคนนะครับ ใครจะเป็นเศรษฐีเล็กเศรษฐีใหญ่วันนี้ก็แล้วแต่โชคบุญมาวาสนาของใครของมันนะครับผม ถึงโรงงานแล้ว ผมมาถึงโรงงานเพื่อรับรองว่ายังไม่มีใครมา โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบ แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่อง YouTube ลุงสิน ชาแนล แล้วก็ทาง Facebook สำหรับเพื่อนๆ creator ก็กดติดตามช่องน้ำโขงเมืองนครด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ